ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ สวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านบังชื่อบังปื๊ดนะเรียกบังปื๊ดเลยเรียกลุงปื๊ดก็ได้หล่อเท่ smart ปราดเปรียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วง บังเป็นลุงของไอ้จอร์ดี้กับไอ้เกเรซินนี่แหละเป็นไงหน้าเหมือนกันไหมสมัยก่อนบังรับจ้างทาสีอยู่แถวนี้แหละเนี่ยแถวนี้กูทาเองหมดเลยแต่ตอนนี้เนี่ยบังเบื่อแล้วอยากออกทะเลเต็มทีพวกเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บังปื๊ดด้วยนะวันนี้ก็จะมาผจญภัยใน Grand Piece Online 24 ชั่วโมงกันไปดูกันว่าบังนั้นจะทำอะไรในวันนี้ไปเลิกขายโรตีแล้ว
ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแทนคิดถึงป๊าป๊ายังเลย คิดถึงป๊ายังเลย ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแทนคิดถึงป๊าป๊ายังเลย คิดถึงป๊ายังเลย
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้นสวัสดีน้องบ่าวโอ้โหไม่ได้เจอบังปื้ดนานเลยหลายวันแห่วันนี้บังกลับบ้านมานะพอดีว่าเมียบังคิดถึงนะดูดิเมียบังไม่เต้นทั้งวันทั้งคืนเลยเปิดเพลงแดนซ์กันหรือไงวะบังแกกลับมาสุ่มโลใหม่ไม่อยากเป็นและเสือสมิงอยากจะเป็นปลานิลอยู่ในท้องทะเล <laughs> มาสุ่มกันดูเด้เออเนี่ยมีร้อยสุ่มสี่รอบบังจะได้หรือเปล่าฟิตแมนคาราเต้เนี่ยไม่ใช่กูอยากเป็นเผ่าฟิตแมนอ่ะอยากเป็นปลาไงบังอยากเป็นปลาบังสุ่มไปสุ่มมาเอานี่รอบสุดท้ายซะแล้ว <laughs> มาดูที่บังจะได้อะไรมาเด้ฟิตแมนอ่ะเออมิงมิงอะไรไม่เอาบังไม่ชอบบังไม่ชอบเป็นสัตว์อยู่แล้วเฮ้ย โอ้โห จบที่สกายเปียกแล้วฮะ <laughs> โอเคบังเขามาอยู่ในกอดเทศรอลุงชัยมาฮะลุงชัยบอกว่าวันนี้มีของมาส่งอีกแล้วเอ้ยนั่นหรือเปล่าเมื่อกี้กระโดดแง้มๆไม่น่าใช่เบ้ยเบ้ยลุงมาแล้วลุงมาแล้วอ่ะสวัสดีครับลุงชัยโอ้วันนี้มีของมาส่งอีกแล้วเนี่ยโอ้มึงนี่ก็สั่งของเยอะจังเลยนะ Shopee Lazada อะไรเนี่ยสั่งเปรตอะไรนักหนาฮ่าก็อย่างนั้นแหละครับลุงชัยเออก็จะมีหน้ากากแล้วก็กระต่ายหนึ่งตัวนะโอเคเซ็นรับของด้วยบ่าวลุงไปนะลุงต้องไปส่งของที่อื่นต่อโอ้ยไอ้ลุงไอ้ลุงชัยมึงไปยังเร็วมึงเป็น The Flash หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยสมแล้วเป็นกับนักบริการส่งของระดับโลก เร็วแรงทะลุฟ้านรกแม่บังก็รู้สึกคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ยที่เนี่ยบังจบการศึกษาที่นี่ละเกาะมนุษย์เงือกเพราะว่าบังเลเวลไม่พอแล้วต้องไปเกาะใหม่ละไปก่อนนะทุกคนบังขอไปโลกสองแล้วเด้อไหนๆบังเพิ่งซื้อสัตว์เลี้ยงมาใหม่ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีใช่แล้วไอ้เควสยังไงล่ะ <laughs> สัตว์เลี้ยงบ้านปรีดอะไรชื่อเควส <laughs> กูเพิ่งเห็นน้องเควสออกมาจากหำบังเลยเฮ้ยย่านี่ออกมาแล้วน้องเควส <laughs> โอ้หล่อเท่ smart จริงๆเลยน้องเควสทำอะไรได้บ้างอ่ะไม่ช่วยทำเปรตอะไรเลยแม่ง <laughs> แดกอาหารอย่างเดียวเว้ยว่ามีออร่าด้วยน้องเควสทำอะไรอุ้ยน้องเควส warp ได้โมีแค่นี้เหรอไอ้ปืนวันนี้เราจะไปไหนกัน ผมจะพาพี่ไปโลกสองครับอาเกได้ไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่ากูทิ้งไอ้เควสไว้ที่นี่แหละกูไม่พามันไปด้วยหรอกไอ้เควสมึงอยู่กับน้าเขาไปก่อนนะเดี๋ยวกูมารับเออกูขอไปโลกใหม่ก่อน <laughs> บังขอไปผจญภัยก่อนนะกูไม่อยากมีสัตว์เลี้ยงไปด้วยบ๊ายบายก็ต่อไปที่เราจะไปคือมารินฟอร์ดนะครับบังบังระวังนะครับที่นั่นแม่งมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยทหารเรือเต็มเลยอ่าอ่าบังไม่ชอบทหารเรือมึงจะพากูไปไหนเนี่ยมันจำเป็นต้องไปครับบังใกล้ถึงเลยครับบังเดี๋ยวผมจะยกล้อขึ้นไปเลยเย้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นไอ้ปืนโอ้ยมึงนี่เนาะโหดแท้ไอ้ปืนไอ้ปืนมาดูเนี่ยมีคนโดนแช่แข็งตรงนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ยมันโดนใครว่าทำโรงงานน้ำแข็งกูจำได้เกเรซินมันทำโรงงานน้ำแข็งอยู่ด้วยมันน่าจะรับจ้างแช่แข็งคนแน่ๆเลยดูจากทรงแล้วบังว่าก่อนอื่นเราต้องมาเช็คอินนะโอ้ยใครยิงอาบาซูก้าใส่บังโอ้โหเปรตนั่นโอ้มึงคิดว่ามึงลอยขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูผลจะโอ้ยโอ้ยเต็มหน้าบังเลยไม่ชอบหน้าเตะแม่งเลยละกันคิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยหรือทำกับบังได้ลงคอโอ้ยยิงกูเป็นของเล่นเลยจิเปรตกูขอมาเช็คอินก่อนเดี๋ยวกูจะกลับไปกระทืบมึงไอ้บาซูก้ายางยืดเดี๋ยวมึงเจอกูโลโบขอเช็คอินก่อนนะคิดว่าตัวเองหลอยมาจากไหนครับตุ้มนี่เป็นไงตายโหงหมดเลยบอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้บังโหดแล้ว <laughs> ของจริงไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่บังปืนโดนกระทืบทุกทีอ่ะไม่มีอีกแล้วโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บคัมภีร์กันเขาบอกว่าการที่เราจะไปโลกสองได้นั้นเราต้องไปหาคัมภีร์กลางแม่น้ำใช่แล้วไปกันเลยฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งจ้าหนึ่งหนึ่งเจ็บใจจริงๆแล้วปลาไม่กินเนื้อ หนึ่งหนึ่งจ้าหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเบ็ดจะติดเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ปลาแล้ว <laughs> นี่เจ้าทะเลกิ้งกือปลาไหลปลาช่อน <laughs> อ้าวโอ้ยกูตกน้ำเลยเฮ้ยมึงไอ้ปืนช่วยกูทีช่วยกูทีกูจะตาย กูตายตกได้ตัวไหนไม่ตกตกได้เจ้าทะเลโอ้โหเบ็ดกูละก็ดีจริงๆเลยนะบังปืดโอเคมาถึงเวลาแล้วกูจะฆ่ามันนะ <laughs> เฮ้ยคำลงคำรามอะไรล่ะเดี๋ยวเจอ <laughs> ผลแสงในตำนานกูน่ะ <laughs> มาดูกันมาเลยรอจังหวะดีๆแล้วก็เตะแม่งไปทีหนึ่งเออเอากูตมกูจมน้ำอีกแล้วเอาโอ้ยเพิ่งเตะได้รอบเดียวเองบังบังมึงใช้ผลแสงได้จริงปะเนี่ยหน้าตาเหมือนกับปลาช่อนที่ขายอยู่ตามตลาดเลยนะมึงเนี่ยเจอหน่อยแล้วกันแทงยับยับพ่วงเอาไปแล้วก็นี่ skill ulti ตุ้ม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 ไม่ตายให้มันรู้ไป <laughs> เรียบร้อยบอกแล้วบักพื้นน่ะนักฆ่าเจ้าทะเลอยู่แล้วเฮ้ยของจริงเอ้าไม่ตัวใหม่มาอีกแล้วไอ้ปืนมันบอกบังว่าเราต้องหาเสาโทริอีซึ่งมันจะมีคัมภีร์ drop อยู่เอาไว้ไปโลกสองได้เดี๋ยวบังขอหาก่อนนะใช่ตรงนั้นหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเสาโทริอี เออคัมภีร์อยู่ตรงนั้น บังครับรีบไปเอาเร็วเดี๋ยวผมยื้อเวลาไว้ให้ขอบคุณมากไอ้ปืนบังมาแล้วโอ้ยบังโดนคำรามอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบังขอแล้วนะคัมภีร์นะไหนวะอยู่ไหนวะคัมภีร์โอ้ยอยู่นี่เองเก็บเลยแล้วกันย่าเรียบร้อยเสร็จบังแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยกูขอถล่มมึงก่อนแล้วกันช่วยไอ้ปืนบังไม่ต้องช่วยผมกูตายเลยเวนอ๋อมึงตายแล้วเหรอยังหรอกว้าวตอนแรกบังว่าจะไปโลกสองนะแต่เหมือนบังอยากจะช่วยคนที่ถูกแช่แข็งน่ะเออเขาโดนอะไรไม่ก็ไม่รู้อ่ะเขาชื่อว่าหนวดขาวครับพี่เขาถูกแช่แข็งไว้เพราะมันโหดเกินไปงั้นเราไปช่วยเขาออกมาดีไหมอ่ะได้เลยครับพี่แต่พี่ต้องไปจัดการไอ้ทหารเรือในนี่ก่อนเพราะมันถือคบเพลิงไว้ได้เลย เรื่องช่วยคนเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วเพราะบังคือบังปืดพิลลิพายตัวนี้เลยครับพี่ อ๋อตัวนี้เหรอโอ้โหทหารเรือคิดว่าเท่ขนาดนั้นเลยอ่ะนี่โดนจูจีไปแล้วก็เตะแม่งเลยโอ้ยมันใช้ผลไฟจริงด้วยกูรู้แล้วว่าทำไมเราต้องมาเอาจากมันเพราะมันใช้ผลไฟนี่เองเว้ยกูตีลังกาไปสามตลบเลยโอ้ล็อกแรกเหมือนแลกตาซอยเมื่อกี้อ้าวมันบอสมันจะบักไปอยู่ในกำแพง <laughs> ก็เสร็จบังปืนสิครับ เรื่องบงบงบักบักเนี่ยบังชอบจริงเลยเออมาไก่ปืนเนี่ยมันมีของดีตลอดเลยก็จัดการแม่งเลยแล้วกันนะและตอนนี้บังก็จะฆ่ามันได้แล้วฮะโอ้โหแต่มันยังซัด skill ใส่บังอยู่เลยไปลงนรกเถิดที่รักจะจะลงโทษเธอนี่อ่ะเรียบร้อยตายแล้วได้มาไหมคบเพลิงไอ้ปืนได้มาครับพี่นี่คือลูกแก้วที่จะทำให้น้ำแข็งนั้นละลายได้ไปกันเลยโอเคไปเราจะไปช่วยคนกันแย่บังปืนนี่คนดีจริงๆเลยบอกไว้ก่อนนะผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือคนชั่วแต่ผมจะช่วยเขา มึงก็คนดีเหมือนกันนี่ก็จัดไปเลยสิกูรอดูอยู่เผื่อเขาจะให้ของตอบแทนด้วยนี่ไงมาแล้วเผาไปเลยโอ้ ว้า ใครปลดปล่อยกูเนี่ยไอ้มึงละทองตัวนี้ให้กูจะฆ่าพวกมึงเอ้าเฮ้ยเอาเฮ้ยกูช่วยมึงนะเนี่ยเฮ้ยลุงไอ้ลุงไอ้เปรตเมื่อกี้แผ่นดินไหวใช่ไหมเฮ้ยโอ้ยคลื่นสึนามิอะไรกันวะเนี่ยไอ้ไอ้เปรตนั้นมันเป็นใครกันโอ้ยไอ้ปืนมึงอยู่ไหนวะเนี่ยมึงตายหรือยังมาโดนสึนามิเมื่อกี้ไม่ตายได้ไงวะเนี่ย อึกถึกทนเฮ้ยไอ้ปืนมึงโดนอะไรวะน่ะเอ้ยมันหายไปไหนเฮ้ยมันเคาน์เตอร์ได้เฮ้ยมันเอามันกระทืบไอ้ปืนเฮ้ยไม่นะโอ้ยโอ้ยขี้แตกได้เลยนะโดนขนาดนั้นโอ้ยกูไม่อยากโดนเลยบังไม่อยากโดนเลยไอ้บักเปรตหนวดขาวนี่ทำไมมันโหดขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยกูลอยเป็นลูกข่างเลยกูมันจะเอากูแล้วช่วยกูทีปืนนี่กระทืบแม่งเลยคิดว่าเท่ขนาดนั้นเลยเลย มันไล่อาตูดบังแล้วมันไล่อาตูดบังแล้วช่วยบังทีนี่กระทืบแม่งโอ้ยมันมาเคาน์เตอร์บังเออกูเต็มหน้าบังเลยโอ้โหโคตรแรงอะไรกันครับเนี่ยมันเอาอีกแล้วมันใช้ skill สุดโหดอีกแล้วดูดู damage ของมันดูโคตรกว้างเลยสู้กับมันมาสามวันและเลือดแม่งเพิ่งถึงครึ่งหนึ่งโอ้โหกูก็หนีไปแล้วหนีตายตลอดเวลาตอนนี้บังเริ่มมีแผนการแล้วฮะก็คือล่อมันเข้าไปอยู่ด้านในแล้วก็ให้ไอ้ปืนใช้ผลลาวาอัดใส่หน้ามันใช่แล้วนั่นแหละแผนการของเราเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยมา มามาพี่หนวดขาวมามา บังนอนรอแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหเอากูเลือดกูหมดนี่แหละที่กูนอนรอมึงเนี่ย <laughs> มันมาแล้วโอเคปืนจัดมันเลยจัดการมันเออนั่นแหละสวย <laughs> ใจได้เลยแผนการเออนอนแกล้งตายนี่มันก็ดีจริงๆเลยโอเคสุดยอดแหมเหมือนเดิมนอนแกล้งตายเหมือนเดิมเลย <laughs> แผนบังปืนดีๆจริงๆจัดการมาเลยเออนั่นแหละโอ้โห ตัวล่อฉันเยี่ยมนะฮะบังปืนได้รางวัล Best of the ตัวล่อนี่ไงเลเวลขึ้นมาเวลเดียวโอ้โหตีเป็นชั่วโมงได้มาเวลหนึ่งกูเพียงจริงกูตีมันทำไมวะเนี่ยไอหนวดขาวไม่ได้อะไรเลยผ้าคงผ้าคลุมมึงก็ไม่ drop กูชอบผ้าคลุมมากเลยนะเอาจริงอ่ะกูไม่น่าช่วยมันออกมาเลยกระทืบมันเป็นชั่วโมงไปได้เวลาบังไปโลกสองกันดีกว่า Let's go ถึงแล้วก็บังประตูไปโลกสองแต่บังต้องไปคุยกับไอ้ลิงคิงคองนั่นก่อนนะไหนวะเฮ้ยนั่นเหรอนะโอ้นั่นใช่ลิงจริงหรือเปล่าอันนี้ลิงสแหมหรือเปล่าไม่ใช่ครับเออเออช่วยช่วยผมหน่อยครับ กุ้งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งกังกังกุ้งกุ้ง กุ้งแกก็กูเปิดได้แล้วเอ้ามึงพูดได้นี่มึงจะกุ้งกิ้งทำเพี้ยอะไรโอ้เปิดประตูก็ เออขอบคุณมากครับพี่ได้เวลาไปสู่ทะเลโลกใหม่กันแล้ว bye bye นะโลกหนึ่งไว้จะมาเยี่ยมเด้อลุยฮู และนี่คือเกาะแรกของโลกสองนั่นเองคือเกาะทะเลทราย City of Souls motherfucker และเหมือนว่าเกาะนี้จะใหญ่มากๆไอ้ปืนก็เลยแนะนำให้บังมาซื้อเป็ดกับกาบแถวๆนี้นี่เลย <laughs> โอเคจัดไปมันไม่มีรถขายเหรอ <laughs> ที่นี่เขาขี่ไอ้นี่กันเหรอมึงชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ไอ้แควกอีกแล้วหรือเปล่ากูจำได้ว่าทะเลทรายเขาขี่องค์ขี่อูฐนี่ขี่เป็ดโอ้โหกูเลยยังชอบแล้วต้องเสีย Robux ด้วยนะโอเคจัดไปไหนขอขี่ดูดิเออมันจะเก่งเท่ขนาดไหนกันเชียววะมันจะเดินทางเร็วขนาดนั้นเลยวะไหนขอเรียกมาดิแปดแปดไอ้แควกมาแล้วไป แท็กซี่ไปเลย let's go เฮ้ยมันก็เดินเร็วอยู่นั่นเนี่ยไอ้ปืนนี่เราจะไปไหนกันวะผมจะพาพี่ไปตีปูครับฮะตีปูอันนี้เราจะหาปูขายกันแล้วเหรอใช่ครับพี่ก็บ้าแล้วไปฟาร์มเวลครับพี่โอเคได้เลยไปเลยไปตีปูกันมันจะโหดขนาดไหนกันเทียวปูตัวเล็กๆกันนะใช่ครับพี่ตัวเล็กๆจัดไปถึงแล้วไหนปูเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไหนมึงบอกปูตัวเล็กโอ้ตัวเล็กก็เฮียแล้วไม่เฮ้ยตัวแม่งใหญ่กว่ากูอีกโอ้ยดีนะหนีขึ้นมาบนนี้ทันก็ตัวเล็กไงพี่มันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกเอ้าไอชิบหายมันยังมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอใช่ครับพี่ไหนลองเข้าไปสำรวจถ้ำปูดิโอ้กูโดนตบโอ้ยโอ้ปูแม่งโหดจัดประหลัดบอกโอ้ยโอ้ปูเยอะเลยงั้นเราจะฟาร์มเวลกันที่นี่ได้มันเนี่ยเหมือนบอสปูยังไม่เกิดนะพี่เราฟาร์มเวลไว้ก่อนละกันได้เลย มันมีตัวแม่มันด้วยเหรอใช่ครับพี่ตัวแม่งใหญ่ชิบหายโอ้ยมันจะใหญ่ขนาดไหนก็เชียวใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้สักแบบเออนิดหน่อยหรือเปล่าใช่ครับพี่เออไม่เป็นไรใหญ่แค่นั้นไม่เป็นไรงั้นกูจี่เลยแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน perfect block กูได้อะเฮ้ยมึงโกงเกินไปหรือเปล่าพวกปูเฮียเนี่ย <laughs> มึงโกงเกินไปแล้วงั้นกูจี่มาจากด้านนอกแล้วก็ลูดมาเลยแล้วกันจุดจวดจวดจวดนี่เป็นไงแสบร้อนแล้วที่อยากกินปูนึ่งอะครับตายโหงหมดเลยพวกเปรตนี่ตีแม่งเลยเนื่องจากว่าบอสปูมันกลัวบังปื๊ดนะครับมันไม่เกิดสักทีก็เลยกลับมาฟาร์มเวลที่เมืองดีกว่านะเออเรามี quest ลับโยวิธีการฟาร์มเวลง่ายๆก็คือต้องหามอนที่มีสัญลักษณ์ตกใจเดี๋ยวขอหาก่อนนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วนี่เลย quest ตัวนี้เลยเฮ้ยน้องน้องสาวขอ quest หน่อยครับพี่ถ้าหนูไม่ให้ quest ให้เบอร์พี่ก็ได้นะจ๊ะ <laughs> หยอกหยอกหยอกขอคุยหน่อยขอ quest หน่อยบังอยาก level up นะครับ quest พวกนี้คือการเป็นแรงงานนรกนี่เลยขนของขนไม้มาขายโอ้โหเด็กเดินของดีๆนี่เอง <laughs> บังกูกลับมาเป็นเด็กเดินของเลยนะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวได้เวลโคตรเยอะนะได้ครั้งละเวลเลยเฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ยงั้นขอฟาร์มยาวๆเลยละกันฟาร์มได้แป๊บเดียวกลับมาที่ถ้ำปูอีกรอบเพราะว่าเหมือนแม่มันจะเกิดและไหนขอดูหน้าตามันหน่อยมันจะน่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหนกันเชียว <laughs> มันจะขนามือมือบังปื๊ดได้ไงเฮ้ยอันตัวอะไรเว้ยเฮ้ย ว้ายว้ายโคตรน่ากลัวเลย เสือสมิงก็สู้มันไม่ได้กูหนีดีกว่าโคตรน่าเกลียดน่ากลัวทำไมเกมนี้ทำมอนมาได้น่ากลัวมากเลยว่าดูมันคำรามแต่ละทีเฮ้ยแล้วมันมีเกาะด้วยนะน่าโจมตีไม่เข้าอะไรกันครับเนี่ยเกินไปหรือเปล่าโอเครู้เรื่องระยะเวลาของเกาะของมันอยู่ได้ไม่นานเราก็โจมตีใส่มันได้เลยโอ้มันดำดินได้ด้วย <laughs> เกินไปเลยปูเชี่ยนี่นี่ปูอะไรวะเนี่ยฮะปูเชชวนเหรอสู้กับแม่งบอกได้คำเดียวให้ยากลำบากชิบหายดูดิโอ้โหโดดกระโดดยิงมันจะงับกูแล้วเว้ยมันจะแดกหัวกูโอ้หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเฮ้ยดูดิแม่งอย่าอย่ามาที่กูเออหนีก็โอ้ยโอ้ยกระเด้งกระดอนช่วยกูด้วยกูจะปีนมันดำดินอีกแล้วไม่นะกูจะตายด้วยปูเหี้ยนี่มันจับกูแล้วมันจะแดกหัวกู อืมอร่อย ไอ้ปูเปรตทำกูตายกูยิงพลังใส่มันเลยมีเกาะแล้วไงละใครแคร์ไปมาละนครชัยแอร์นะเนี่ย มีเกาะคิดว่าเท่ขนาดนั้นเลยจะมันจะใกล้ตายแล้วมันจะตายแล้วรีบฆ่ามันเร็ว กระทืบแม่งเรียบร้อยตาย ใช้เวลาตีไปทั้งหมดประมาณสามสิบนาทีกว่าๆไม่ได้เหี้ยอะไรเลยกูมาตีมันทำไมอีกแล้ววะเนี่ยไม่เห็น drop ของอะไรเลยเขาบอกจะ drop มงกุฎหรือไม่ก็ดาบนี่แต่นี่ไม่ drop เหี้ยอะไรเลยโอ้เกลืออีกแล้วแม่งเงยได้ดวงจอร์ดี้มา กลับมาที่เกาะ trade อีกรอบหนึ่งครั้งนี้เราจะ trade นี่เลยลูกแก้วที่เอาไว้ทำฮาคิขั้นสุดยอดนั่นเองใช่วันนี้เราจะทำฮาคิขั้นสุดยอดกันเขาบอกว่าเท่มากๆเลยงั้นก็จัดเลยแล้วกันนะไอ้ปืนมาหามาให้แล้วเออกูไม่ต้องไปหาเองบางนี่มันโชคดีจริงๆและแล้วเราก็มุ่งหน้าไปที่เกาะเกาะหนึ่งเพื่อจะทำฮาคิขั้นสุดยอดนั่นเองซึ่งมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยหล่อเท่จริงๆเรียกมันว่าฮาคิขั้นสูงหรือว่าฮาคิเวอร์ชันสองก็ได้ถึงแล้วถึงแล้วได้เวลาคุยกับไอ้ลุงตัวนี้ลุงครับผมมาทำฮาคิครับ ลุงผมต้องทำอะไรยังไงบ้างครับอ้ามันก็นั่งสมาธิได้เลยแต่มึงต้องเอาลูกแก้วเขียวๆมาด้วยนะโอ้ผมมีแล้วครับอ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วนายก็ไปนั่งทำสมาธิได้เลยนะเออถ้าสมาธิของนายสำเร็จนายก็จะได้ไปเลยเฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยครับลุงมาบังจะลองดูโอเคได้เวลาลิงกุสตาโตวู้นี่มันคล้ายๆการเล่นออดิชั่นหรือเปล่าอ๋อ ง่ายนิดเดียวก็แค่เมื่อสีแดงไปถึงสีเขียวให้เรากด spacebar ให้ครบยี่สิบรอบแต่ว่ามีเวลาจำกัดโอเคงั้นลุยเลยแล้วกันนี่ไปหนึ่งทีฮ่าโอ้ง่ายนิดเดียวโอเคยาวๆไปแบบนี้ครั้งเดียวก็ผ่านขอเร่งเวลาคลิปแล้วกันนี่โอ้กดยาวๆอ่ะงั้น easy เกินไปครับเล่นเกมอย่างเงี้ยใครมันจะไม่ผ่านบ้างวะกูถามจริงเออเออไปลุยๆนี่สิบรอบแล้วเนี่ยสิบเอ็ดรอบแล้วสิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วก็สิบห้าและก็รอบที่สิบหกและก็รอบที่เอ้า เอาเอากูกดผิดทุกคนเอามือกูไปโดนเอาเริ่มหนึ่งใหม่เลยเอาเหี้ยละ เอาชิบหายละไอ้ปืนมึงไปหาลูกแก้วเขียวมาใหม่ได้เลยนะกูว่าไม่น่าผ่านแล้วว่ะเหี้ยละเฮ้ยครั้งแรกมันก็มีเสียวๆกันบ้างโอเคครั้งนี้เอาใหม่ละกันนะครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอนมาเออยาวๆเลยละกันนี่รอบที่หนึ่ง รอบที่สองครั้งแรกไงเมื่อกี้มันจะเสียวๆหน่อยไม่ใช่มันจะแบบลนๆหน่อยนะเออครั้งนี้รู้ทริคเลยไงยาวแน่นอนครั้งนี้ชนะแน่นอนโอเคยาวไปนี่เป็นไงโอ้ยกดไปดิจิตอลล็อกแรกเป็นแรกกระซอยสับยิกสับยิกยิกปังปังใครมันจะกดเร็วขนาดนี้อันนี้คลิปเร่งเวลาเด้อและก็รอบที่สุดท้ายฮะยี่สิบสบะเอ้าเฮีย เอาเอารับหนึ่งใหม่เลยเอาเอาเมื่อกี้กูกดตรงแล้วนี่เอาเอาไอ้ปืนหาใหม่อีกลูกยัดแม่
Two thousand years later.
รอบที่สามฮะโอเคกูผ่านแล้วรอบนี้เฮ้ยกว่าจะผ่านพัมไปสามรอบ <laughs> สามทีไม่ดีขึ้นเลยโอเคแล้วตอนนี้ฮาคิของผมก็กลายเป็นเวอร์ชั่นสองแล้วไหนลองเปิดดูเซมันจะเท่ขนาดไหนกันเชียววะไหนจัดไปจวดๆแกสีชมพูแรงฤทธิ์ไม่ได้เข้านะครับเบ้าหน้าของบางปื๊ดเลยมันเปลี่ยนสีได้ป่ะเนี่ยมันต้องซื้อแน่เลยอ่ะโอเคเสีย Robux อีกแล้วเพื่อเปลี่ยนสีฮาคิโอ้นี่ไงว้าวกระเท่เนี่ยสีแดงเมื่อกี้โอเคนะขอปรับปรับเอ้ยเนี่ยโอ้โอ้มันออกเหลืองเหลืองแดงแดงอย่างนี้มันถึงจะเท่เออเนี่ยสีเนี่ยสีเนี่ยใช่เลยเออชัดเลยเอาวันนี้แหละครับพี่โคตรเฟี้ยวไหนมาลองดิไอ้ยาโห ความเท่นี่มันอะไรกัน เท่ smart ปาดไปเรียวๆกลับมารับ quest ส่งของอีกสักอันหนึ่งดีกว่าจะได้จบคลิปนี้สักทีนี่ก็ยาวมาพอสมควรแล้วนั้นเนี่ยเออวันนี้ว่าจะจบสักเลเวลสามร้อยห้าสิบนะแต่ไม่ได้ว่ะมันยาวเกินไปแล้วเอาวันนี้จบสักสามร้อยสามสิบห้าก่อนละกันนะโอเคไปส่ง quest กันสวัสดีครับพี่มาส่งของครับพี่โอเคเรียบร้อยเลเวลสามร้อยสามสิบห้าแล้วโอเคบางปื้นก็ขอจบคอนเทนต์ในเพียงเท่านี้ก่อนนะกับยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Grand Piece แม่มีอะไรให้ทำอีกมากมายเลยเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปทำบอสฮาโลวีนกันดีกว่าเดี๋ยวพอดีว่ากิจกรรมมันใกล้จะหมดแล้วต้องรีบทำเจอกันใหม่ part หน้านะน้องๆใจเกเรทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง MAOKUMA ด้วยเจอกับบางปื้นได้ใหม่เร็วๆนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊กกุ๊กจุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป